สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family
ไปแล้วครับ นี่พาชมพูพาไปดู บ้านคนแคระอ้าวไปเข้าไปเลย เปิดเลย เปิดครับ เปิดครับ
มันล็อกอ่ะ
อะไรนะ
มันล็อกอ่ะ
แสดงว่าคนข้างในเขาไม่อยากให้เราเข้าไปใช่ป่ะ เราไปดูหลังอื่น
หลังที่ สอง
หลังที่สอง ดูซิเข้าได้ไหมหลังเนี้ย ได้เปล่า ไม่ได้ อ่ะแล้วหลังเนี้ย เฮ้ยเขาออกไปทำงานกันหรือเปล่าชมพู
ดูก่อน
<laughs> อ่า ไอ้นี่แขนใครอะชมพู ทำไมใหญ่จัง
ไม่รู้
อะแขนใครทำไมใหญ่จัง อ่าไปไปดูสิ
เหยียบเหยียบเลย What the hell?
อุ้ย
What the hell? เขาลงลงไปตัวเขาลงไปอ่ะ
ไหนชมพูลองเข้าไปในปากเขาสิ เข้าไปในปากเขา เข้าไปได้ไม่เป็นไร
ไม่มันมีน้ำสกปรก สกปรก
มาแล้วครับนี่ชมพูขี่ม้า เออ
จะเข้าวันนี้อ่ะ
ต้องรอมาหมาก่อนเพราะว่าเรายังเดินมาไม่ครบรอบเราต้องเดินวนไปทางนู้นก่อน ใช่ไหมนี่ชมพูขี่ม้าเฮ้ยชมพู หมียักษ์มาตรงมาหมา นู่น
เร็วไปช่วยมาหน่อย
ไปช่วยหมาเร็วไป
เร็ว
ไปจับพุงดิไปจับพุงนี่
ดับตูดเลย ไม่ตีตัวนั้นนี่
ไปจับใหม่ไปจับใหม่ดินี่ดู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 
ไม่จับหนู
กลัวอะไรเหรอ เออกอดเลยกอดเลย กอด โอเคพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวล้มลูก พอแล้วพอแล้ว เป็นไง เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ไหวป่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวอ่ะ ไปแล้วครับ ตอนนี้ครับ ชมพูจะไปเล่นรถคุณปู่ครับผม อ่า ดูซิว่าได้คิวไหม มาแล้วครับ ชมพู เอาละครับ ชมพูกับมาม่าวิหกสายฟ้า ชมพู เดี๋ยว bye bye ให้ป๊าป๊าด้วยนะ เอาละครับ คาดเข็มขัดก่อน เพื่อความปลอดภัย
ต่อไปนะครับคือสูงมากฮะกดปุ่มนะครับอยากให้ลอย
ไปแล้วครั บ ชมพู ชมพู ขึ้นแล้วนะ
Push the button push up อยากให้ลอยกดปุ่มให้ด้วยครับ
โอ้ โอ้ เอาละครับ มาแล้วครับ อะไร ตอนนี้จบอะไรแล้วคะ
จบ อี พี
อี พี อะไรคะ
สอง
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบา
บ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกัน
ย
อี พี สาม
ไป
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย